สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานเปิดตัวนะครับ Ford Ranger Next Gen นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ร่วมกิจกรรมนะครับ มาที่โชว์รูม Ford พระประแดงของเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ทำการจองมานะครับ ออนไลน์ก็ดีนะครับ หรือมาที่งานก็ดีนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็จะมานำเสนอนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับ Ford Pass นะครับ ว่าตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยนะครับสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะครับว่าเบื้องต้นนะครับตัว Ford Pass นะครับทำอะไรได้บ้าง รถนะครับที่เราจะมาทดลองวันนี้นะครับ ก็เป็นรถ test drive ของเรานั่นเองนะครับ เป็นตัว Wildtrak นะครับ 4x4 นะครับ การต่อนะครับ Ford Pass นะครับ ครั้งแรกนะครับ เราก็ ต้องเปิดที่ตัวรถนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ลองสาธิตบนรถดูก่อนนะครับ ขึ้นมาบนรถก่อนนะครับ หน้าตานะครับของแอปพลิเคชันนะครับตัว Ford Pass นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะครับ กดเข้ามาเลย อันนี้ก็โหลดมาแล้วนะครับ ก็ หลังจากลงข้อมูลเสร็จนะครับ หลังจากโหลดเสร็จลงข้อมูลเสร็จก็จะมาในหน้านี้นะครับเราก็สามารถเพิ่มรถได้นะครับ เลขวินเนี่ยครับก็จะอยู่ที่เล่มนะครับ แล้วก็ตรงขอบประตูนะครับ แล้วก็ที่หน้ากระจกนะครับ สามารถพิมพ์กรอกตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะกรอกตามเลขวินตัวรถที่เป็นตัวรถ test drive คันนี้นะครับ หลังจากกรอกเลขวินเสร็จนะครับ ก็ให้มากดปุ่มนะครับ ถัดไปนะครับ แอปพลิเคชันก็จะค้นหานะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ พบรถแล้วก็แสดงว่าเรากรอกเลขวินนะครับ ทั้งหมดถูกต้องนะครับ ปึ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะตั้งชื่อรถนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อรถของเราคันนี้ว่าอะไรก๊อฟก็จะตั้งว่าเป็น รถ test แล้วกันนะครับพอเป็นรถ test drive นะครับ ก็กดเริ่มต้นได้เลย ก็จะมาสู่ในหน้านี้นะครับ ก็เปิดใช้ยานงานนะครับ ยานพาหนะนะครับ อันนี้นะครับต้องมีรถที่ล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ หน้าตาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ on รถก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดใหม่นะครับ ก็จะมี ให้ on รถนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มีคนล็อกไว้แล้วก็ต้องขอสิทธิ์นะครับ กดขอสิทธิ์เข้าไป แล้วก็ ตัวข้อความก็จะไปเด้งนะครับ เครื่องที่เคยล็อกอินก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ให้กดตอบรับนะครับ หรือถ้าเกิดเราล็อกอินครั้งแรกนะครับ ข้อความก็จะเด้งที่รูปคนนะครับ ตรงมุมขวานะครับแล้วก็จะไปเด้งเตือนนะครับ ที่ตัวรถนะครับ ให้เราจับคู่กัน ก็จะมีการแชร์ตำแหน่งนะครับ ตัวรถด้วย หลังจากที่อ่านข้อความที่เด้งเตือนแล้วนะครับ หรือว่าเปิดตอบรับจากอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ เราต้องเคลียร์แอปพลิเคชันนะครับ ต้องปิดแอปพลิเคชันก่อน1ครั้ง แล้วก็ทำการนะครับ เปิดแอปพลิเคชันใหม่ ถ้าเราตอบรับนะครับ หรือกดตกลงแล้วนะครับ ที่เขาเริ่มแล้วนะครับ ตัวฟังก์ชันหน้าจอนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้เขายังให้รออยู่นะครับ เดี๋ยวก๊อปกดตอบรับนะครับ จากเครื่องที่ก๊อปเมมไว้อีกเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากล็อกอินกันเสร็จนะครับ ตอบรับกันเสร็จนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่หน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สังเกตจากข้างล่างนะครับ ก็จะมีหน้าหลักนะครับ รถยนต์นะครับ การบริการแล้วก็การค้นหานะครับ ตัวการใช้งานนะครับ ก็จะมีสตาร์ทรถได้นะครับ ดับรถได้นะครับ ปลดล็อกประตูรถได้นะครับ ล็อกรถได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ชอบมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของแตรกับไฟนะครับ ไว้กดนะครับ หารถนะครับ ในกรณีที่เราลืมที่จอดนะ เดี๋ยวก๊อฟลองสาธิตให้ดูครับ เดี๋ยวเราลงรถก่อนนะครับ เราจะมาลองใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เราปิดรถก่อนเลยดีกว่านะครับ อึ๊บ กระจกพับเก็บนะครับ ตัวนี้ก็พับกระจกออโต้อยู่แล้วนะครับ เราลองสาธิตนะครับ การกดนะครับต้องกดค้างนะครับ สั่งสตาร์ทรถนะครับ กดค้างไว้ประมาณสัก 2-3 วินะครับ นี่ครับเขาก็จะเริ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะหมุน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 อยู่แบบนี้นะครับ ตอนสตาร์ทเสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายนะครับ เป็นติ๊กถูกนะครับ เนี่ยครับรถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนอยู่บนรถนะอันนี้ให้ดูนะครับ เป็นการสตาร์ทรถนะครับ โดยแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราก็สามารถดับรถได้นะครับ ก็กดค้างเหมือนกัน หลังจากที่เขาหมุนเสร็จนะครับรถก็นะครับรถก็จะทำการดับนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกรถได้นะครับ กดค้างเหมือนกันนะครับ หรือว่าฝั่งขวาก็จะเป็นล็อกรถนะครับ ก็กดค้างเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้นะครับไว้สำหรับเปิดแตรนะครับ เกิดกรณีเราไปจอดรถนะครับ แล้วเราจำที่จอดไม่ได้หารถไม่เจอนะครับ เราสามารถกดปุ่มแตรไฟตัวนี้นะครับ กดค้างได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะลองสาธิตให้นะครับ กดค้างนะครับ แตรนะครับ แล้วก็ไฟรถนะครับ ก็จะทำการกระพริบนะครับ เพื่อให้เรารู้นะครับว่ารถคันนี้นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นข้อดีมากๆ ถามว่าตัวแอปพลิเคชัน FORD PASS นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ มีข้อดีมากเลยนะครับ เพราะนอกจากการใช้งานอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการดูการ maintenance นะครับ ค้นหาศูนย์บริการนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวก๊อฟก็จะพาลูกค้าไปเจาะดูแต่ละตัวนะครับ หลังจากที่เราดูหน้าหลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูอันที่2นะครับ ก็เป็นรถยนต์นะครับ ข้างบนนะครับที่เป็นชื่อสถานที่นะครับ ก็เป็นตำแหน่งรถที่อยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็เครื่องวัดนะครับ ก็วิ่งไปแล้วกี่กิโลนะครับ น้ำมันนะครับที่วิ่งได้นะครับ เฉลี่ย 227 กิโลนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็นการกำหนดนะครับ เวลาสตาร์ทรถนะครับ ตั้งวันที่อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ตัวการตั้งกำหนดสตาร์ทรถเนี่ยนะครับ ก็จะทำได้ 1 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 2 จะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ต้องไปสตาร์ทที่ตัวรถ นะครับ สถานะรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็ไว้แจ้งเตือนนะครับ ตอนมีแจ้งเตือนมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กระเถิบลงมานะครับ เรื่องของอายุน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็แสดงสถานะนะครับ อายุน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีตัวสีสีเนี่ยครับ0ถึง100นะครับ แจ้งเตือนแล้วก็ค้นหาผู้จำหน่ายนะครับ ฟังก์ชันนี้ตอนเรากดไปนะครับ มันก็จะเป็น map นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันเดียวนะครับ กับล่างขวานะครับ ก็คือค้นหาผู้จำหน่าย เราสามารถนะครับกดนี่ดูรายชื่อนะครับ ตัวแทนผู้จำหน่ายทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเรา นะครับ หรือว่าจะดูจากแผนที่แล้วก็จิ้มเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น map นะครับ การใช้งานนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ บริการนะครับก็จะมีเรื่องของ โทรฉุกเฉินนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เป็นบริการโทรฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ ก็จิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรนะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ มีเบอร์บอกนะครับ คู่มือนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการแจ้งเตือนนะครับ ตอนที่เขาแจ้งเตือนกับรถเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะบอกนะครับ กดจิ้มเข้าไปอ่านได้นะครับ การแจ้งเตือนแต่ละอย่าง มาที่ Book Service นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ค้นหาผู้จำหน่ายนะครับ ใกล้ๆนะครับ ก็คือตัวเดียวกันกับที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับ เราสามารถใช้ตัวกรองได้นะครับ ในสถานที่ตรงไหนนะครับ กลับมาที่หน้าหลัก นะครับ หน้าหลักเราก็จะเจอรถนะครับ เป็น รถรุ่นที่เราล็อกไว้นะครับ ก็ถ้าเป็นสีไหนรุ่นไหนนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบคันนั้นนะครับ สีนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ ตัว เรื่องของตัวบัญชีนะครับเราจะมีเรากดเข้าไปที่บัญชีนะครับ เราสามารถนะครับเพิ่มรถได้นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ เครื่องหนึ่งใช้ได้หลายคันก็กดบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็กรอกเลขวินนะครับ เหมือนตรงที่ก๊อฟแจ้งไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ นะครับ สามารถใส่ทะเบียนรถได้ด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเหมือนศูนย์ข้อความนะครับ ตอนเราแจ้งเตือนมาก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ก็จะมีเปลี่ยนชื่อผู้ใช้เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน่วยวัดนะครับต่างๆ นี่เห็นไหมครับ เป็นกิโลเมตรต่อลิตรเป็นไมล์นะครับ แรงดันลมยางอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถมาที่ตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็กด back กลับไปนะครับ ก็แล้วก็เรื่องนะครับแจ้งเรื่องนี้ก่อนเรื่องการสตาร์ทรถนะครับสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน FORD PASS เนี่ยครับเราไม่ได้สามารถสตาร์ทได้ตลอดทุกครั้งนะครับเราจะสามารถสตาร์ทได้แค่ 2 ครั้ง นะครับครั้งที่3เนี่ยระบบเนี่ยถ้าเกิดเราสตาร์ทไปแล้วนะครับรถจะไม่ติดแล้วนะครับเราต้องขึ้นไปสตาร์ทรถ กับตัวรถจริงๆนะครับเพราะมันได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งค่าตั้งเวลาเนี่ยเราจะสตาร์ทได้แค่เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับตัวแอปพลิเคชัน FORD PASS นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับที่รับรถไปแล้วนะครับหรือกำลังจะรับรถนะครับหรือลูกค้าที่ดูตัดสินใจ แบรนด์ Ford อยู่นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับใช้ได้กับรถ Ford ทุกรุ่นนะครับก็ย้ำเลยนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นขึ้นมานะครับยันตัวท็อปสุดเลยนะครับ ยังไงนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจ Ford นะครับตัวโฉมเดิมนะครับหรือตัว Next Gen นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเบอร์ที่ก๊อปขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ